สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางท่องเที่ยว เรารักการเดินทางชอบท่องเที่ยวธรรมชาติแบบนอนในรถค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้ว ก่อนอื่นแวะทักทายหาผู้ใหญ่ใจดีมุกดาหาร และเล่นกับเจ้าขนทองสองแสบที่แสนจะน่ารัก แล้วค่อยไปกันต่อค่ะ
สวัสดีพี่ก่อน เก่งจังเลย
น้องอย่าไปรังแก เอ้ยพี่ไม่ต้องรังแกน้องนะ
แงะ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 นานี่มานี่มานี่มานี่
เหงื่อไปมัน
แงะ
เอ่อสูบ สูบเนี่ยประมาณสูบปุ๊บ สองสามนาทีเมาเลย กิน กว่าจะออกฤทธิ์เนี่ยครึ่งชั่วโมง สามสิบนาทีขึ้นไปถึงจะออกฤทธิ์
อื
ชง
ม
ใช่
ใช่
ชงเหมือนชงชาครับผม
เนี่ยเหมือนอย่างที่นุกต้มเมื่อเช้าเนี่ยอย่างนั้นก็ได้
น่าที่ผมต้มเมื่อเช้าเนี่ย
เออเหมือนอย่างอย่างนั้นก็ได้
ก็พูดง่ายๆว่าตกเย็นน่ะก็นั่งจิบแทนที่จะกินเช้าอูหลงนู่นนี่นั่นก็อันเนี้ยใส่หน่อย
เออเกาต่อเกาต่อ
พอดีแล้วก็นั่ง
ก็นั่งจิบก่อนนอนพอดีเลย
เยอะพอดี
ใช่
ผ่อนคลายไปอะไรอย่างเงี้ย
เจ๊
ทุกอย่างเนี่ยครับผมถ้ากินพอดีมันจะเป็นยาหมดเลย
ได้ของฝากเป็นที่เรียบร้อย
มันจะอ้วก
ต้องขอ
ใช่
มันจะเป็นไข้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมุกดาหารมากๆเลยค่ะ
ใช่มันจะเป็นไข้เป็นอ้วก
ไว้โอกาสหน้าเจอกันอีก ว่าด้วยเรื่องของแผนวันนี้ กะจะไปจอดนอนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มาดูสิคะว่าจะได้จอดนอนตรงไหน และบรรยากาศเป็นยังไง แวะส่งซักผ้าทิ้งไว้ แล้วไปหาอะไรกินรองท้องกันค่ะ
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อะไรกันเลย มีขนมนี้ด้วย เอาขนมอันนี้ด้วย
อันนี้ชื่อขนมโลเลหรือลังเลนะคะ
ค่ะขนมโลเลค่ะ
โอเค
แต่ถ้าถามอีกรอบสองป้าจะบอกว่าขนมลังเล
เป็นรสชาติที่แปลกใหม่สำหรับเรา แต่โดยรวมอร่อยดี โอเคเลยค่ะ อิ่มแล้วขับไปสำรวจพื้นที่แถวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองกันก่อนดีกว่า
เปิดปิดหกโมง
ปิดสี่ทุ่ม
ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำมีเวลาเปิดปิดหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
เอ๊ะห้องน้ำ นี่ไง
เดินไปไหว้สักการะศาลพ่อปู่พญานาคเพื่อความเป็นสิริมงคลกันหน่อยค่ะ
เรียนเชิญคณะท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ เรียนเชิญท่านที่ใหม่ค่ะมาเที่ยวสักการะด้านหน้าของเรากันได้ค่ะประกอบพิธีกราบเท้าไหว้พญานาคขอพร จุดธูปเสร็จแล้วเดินตรงมาด้านหน้าค่ะกราบเท้าไหว้พร้อมๆกัน
ผ้าที่ส่งซักไว้น่าจะเสร็จแล้ว ไว้ค่อยมาจอดนอนตอนเย็น แดดแรงๆแบบนี้อยู่ยาก ตั้งแต่รถทริปอีสานมา เจอร้อนนี้ที่มุกดาหารนี่แหละค่ะ <laughs> ก่อนหน้านี้เจอแต่หนาวหลง แวะเติมพลังลุงดำแล้วไปเดินห้างชิวๆ หาอะไรเย็นๆกินกันต่อดีกว่า
นี่มา อ้าว
ขี้เกียจจัดเลยเข้าไป
หลับแล้วมั้งนี่อยู่ห้องแอร์นะ
ที่ว่างพอดีเลย ได้ตำแหน่งที่จอดแล้ว ไปเดินชมบรรยากาศยามเย็นกันค่ะ
ไม่จำกัดเวลานะคะ บริการยำฟรีส้มตำฟรีน้ำฟรีด้วยนะคะ
หลังจากดื่มด่ำกับบรรยากาศเต็มที่แล้ว ก็ย้ายมาจอดนอนในลานห้องน้ำ คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ เช้านี้ย้ายตำแหน่งมาชมพระอาทิตย์ขึ้นริมแม่น้ำโขง วิวสะพานมิตรภาพไทยลาวกันค่ะ ได้เวลาออกเดินทางกันต่อ บ๊ายบาย ไว้โอกาสหน้าจะมาใหม่นะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหาร ที่จอดนอนฟรี ดูแลตัวเองค่ะ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามดูคลิปต่อไปของเราสองคนด้วยนะคะ